สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชอีกแล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ มันทำไมถึงต้องฉีดพ่นทางใบไว้ตลอดช่วงที่เขาต้องการความเจริญเติบโต อายุ 1-3 เดือนแรก ทำไมเราถึงต้องหมั่นมาฉีดพ่นทางใบอย่างสม่ำเสมอนะครับ หนึ่งนะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้ใบรับสารอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นและขยายลำต้นทำให้โครงสร้างต้นอุดมสมบูรณ์ครับ แล้วการที่เราฉีดสม่ำเสมอก็จะช่วยให้โครงสร้างต้นของเรา โครงสร้างต้นมันสำปะหลังของเราสมบูรณ์ แล้วก็ต้านทานต่อภัยแล้งได้ครับ ดูมันที่ผมปลูกตอนนี้นะครับ ผมสูง 170 นะครับ ตอนนี้สูงท่วมหัวผมแล้ว ตอนนี้สูงท่วมหัวผมแล้ว ก็อยู่ประมาณเมตร 80 ถึง 2 เมตรแล้ว มันอายุ 5 เดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมหัวมันที่เราพอจะขุดดูได้ ให้เพื่อนๆชาวเกษตรได้ชมกันนะครับ ว่ามันอายุ 5 เดือน โครงสร้างที่เขาสมบูรณ์สมบูรณ์เขาจะมีโครงสร้างหัวประมาณไหน หัวเขาใหญ่ประมาณเท่าไหร่แล้ว เราจะสามารถประมาณการล่วงหน้าได้หรือเปล่าว่าเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มันไร่ละ 5 ตันขึ้นหรือเปล่า กับการปลูกหน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้งทุกคนเจอวิกฤตนะครับ ผมก็เห็นหลายๆท่านประสบปัญหา แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ผมเองก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับ ปีนี้ เดี๋ยวเราไปดูหัวมันกันเลยนะครับ มันอายุ 5 เดือนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับทุกคน ต้นมันที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยที่เขายืนต้นขึ้นมาไม่เป็นโรคเนาะ แต่ง่ามออกมาอย่างเงี้ยสองกิ่งก้าน ผมทำการขุดให้ดูเลยนะครับ ว่าความสมบูรณ์ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆ ความดกของหัวและความใหญ่ของหัว มันอายุครบ 5 เดือน มันจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับเนี่ย ลำต้นเขาก็จะสมบูรณ์ลงไป ไปไล่ๆไปที่โคนต้นเลยนะครับ พอโคนต้นลงมา เราก็จะเริ่มเห็นหัวละ นี่ครับ ความสมบูรณ์ของมันอายุ 5 เดือนเนาะ ก็คือเท่าแขนแล้วอะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็อยู่ที่ประมาณ 10 หัวเนาะ หัวเขาใหญ่มากเลยครับทุกคน นี่แหละการฉีดปุ๋ยทางใบสม่ำเสมอ มันก็จะช่วยให้หัวมันของเราอ่ะ สมบูรณ์ หัวขึ้นรอบโคนต้นเลยครับ เนี่ยถ้ามันเราอายุครบ1ขวบเนาะ12เดือนอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคเลยครับ หัวเขายาวนะครับ ผมยังขุดไปได้ไม่เยอะ มันยังดินมันยังแข็งอยู่ หัวเขายาวพอสมควรครับเนี่ยจากโคนต้นมาเนี่ย จากโคนต้นมาก็ยาวมาเนี่ยยังไม่สุดนะครับ ก็อยู่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งแล้วตอนนี้ไม้บรรทัดหนึ่งก็อาจจะยาวขึ้นไปอีกถ้าเขาเจอฝนเรื่อยๆน่ะเขาอาจจะมีการขยายหัวขึ้นเรื่อยๆเนาะขยายหัวขยายลำต้นขึ้นเรื่อยๆผมก็จะทำการขุดและก็แนะนำเพื่อนๆไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วครับใส่ปุ๋ย0060ทางดินรอบสุดท้ายแล้วแต่ดินยังไม่ชื้นเลยฝนตกหนักอยู่นะครับแต่ดินเขายังไม่ชื้นเนี่ยยังเห็นปุ๋ยอยู่เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขี่ยลงมาข้างล่างละคือถ้าโครงสร้างต้นเป็นอย่างนี้ครับบอกเลยว่านี่ก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 กิโลแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้หัวไม่ใช่ธรรมดานะครับอันนี้แค่ในกล้องเนาะถ้าเห็นด้วยตาเปล่านี่ก็โอ้โหถือว่าโอเคแล้วอ่ะมัน5เดือน เดี๋ยวผมจะขุดดูให้หลายๆต้นเนาะมันจะได้รู้ว่าผลผลิตเราโอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันครับ หลังจากกบต้นแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะย้ายมาดูต้นที่2ครับต้นที่2ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับไม่ไกลมากโครงสร้างหัวเขามาดีนะครับหัวใหญ่นะครับอันนี้ถ่ายมุมไกลเนาะเราก็ซูมไปใกล้ๆหัวยาวนะครับผมอาจจะขุดไปได้ไม่หมดเพราะว่าหัวมันยาวดินก็ยังแข็งอยู่โครงสร้างหัวก็จะมีหัวค้ำยันเนี่ยครับโครงสร้างหัวเขาก็จะมีประมาณ1หัว2หัว3หัว4หัว5หัวมันมีข้างล่างนี้อีกนะเนี่ยครับ6หัว7 8 9 10 11ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหัวยาวนะครับอาจจะขุดได้ไม่สุดก็อยู่ประมาณ1ไม้บรรทัดแล้วตอนนี้ก็จะยาวออกไปไม้บรรทัดครึ่งอย่างเงี้ย30-60 เซนโครงสร้างหัวถือว่ามาดีครับมันหน้าแล้งเนาะเราไม่คิดว่ามันจะมาดีขนาดนี้แต่ด้วยการบำรุงของผมคือฉีดพ่นทางใบครับช่วงมันแล้งอ่ะแต่ที่ฉีดพ่นก็คือช่วงที่มีน้ำหมอกน้ำค้างอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับพอถ้ามันแล้งอากาศร้อนแล้วอย่าไปครึ่งไปฉีดครับผมฉีดไปแล้วใบมันไหม้ก็เลยหยุดฉีดเดี๋ยวฝนมาอีกหน่อยผมก็จะเริ่มฉีดอีกสักรอบ2รอบครับก็คือจะจบแล้วเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้ว ก็มา ขุดหัวให้เพื่อนๆดูว่ามันมี การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า หรือว่าเราทำคลิปมาหลอกตาหรือเปล่า อันนี้คือผมโชว์หัวให้ดูเลยนะครับ เต็มๆเลยนะครับ โครงสร้างหัวมาดีครับผม มันสำหรับมันอายุ5เดือนเนาะเดี๋ยวเราไปขุดดูอีกสักต้น2ต้นก็ได้ครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมได้ ดูได้ตัดสินใจในการ ปลูกมันเนาะว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษายังไง ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะย้ายมาอยู่กลางๆไร่หน่อยเนาะ เราจะมาขุดดูช่วงกลางๆหน่อย เมื่อกี้ก็อยู่ฝั่งนู้น ก็ถือว่าคนละฝั่งกันกับฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งนึงของไร่ โครงสร้างก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปขุดดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดก่อนแล้วจะมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่แหละครับ โครงสร้างหัวของมันสำปะหลังที่อยู่กลางๆไร่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง จากที่เราไปขุดดูเนาะ โอ้ยเงานี้เขาสมบูรณ์มากเลยครับ คือแน่นเลยอ่ะ หัวมันอ่ะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7นี่ก็มีนะครับ8 9 10 11 12เท่าที่ขุดเห็นอ่ะมี12หัวนะครับ ก็หัวใหญ่ๆเลยครับ มันอายุ5เดือนเนาะมาเต็มเลยครับ ระบบโครงสร้างหัว ถ้าเราดูแลดี ดูสิครับ ลำต้นโครงสร้างลำต้นเขามาดีมาก คือไม่ใช่มันน้ำหยดนะครับ นี่คือมันที่ใช้ระบบเทวดา แต่ ทำการดูแล ตั้งแต่ เริ่มปลูกอ่ะดีมากครับ ดูแลเรื่อยๆฉีด ปุ๋ยทางใบอ่ะอย่างสม่ำเสมอเลยครับของผม โครงสร้างเขาก็จะมาดีอย่างเงี้ย มันก็จะบวกกับน้ำยาเร่งราก แต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ต้นที่มันเกิดช้าแหละครับ แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะเพราะว่า เรามาดูโครงสร้างที่สมบูรณ์ ถ้ามันได้ เกิน500ต้นอย่างเงี้ยต่อหนึ่งไร่ที่มันสมบูรณ์เลย มันก็จะ ให้ผลผลิตเราขั้นต่ำก็5ตันถึง6ตันแหละ ถ้าได้มากกว่านี้ก็คือ ก็ฟุกไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปขุดดูอีกต้นเดียวครับเดี๋ยวเราไปขุดดูอีกสักต้นเนาะ เพื่อความ ชื่นใจของคนปลูกเนาะอย่างผมเนาะผมก็ปลูกดูแลอย่างดีถ้าเราเห็น หัวมันเราอย่างเงี้ยแล้ว ยังไงเราก็รู้สึกดีครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับผม ต้นสุดท้ายเรามาขุดดูโครงสร้างที่มันต้นไม่สมบูรณ์เนาะต้นสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้โตมากครับ เนี่ยเราจะมาดูโครงสร้างต้นนี้ ต้นเล็กๆเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตขุดนะครับ เดี๋ยวเรามาขุดแล้วจะโชว์หัวให้ดูครับผม นี่นะครับ โครงสร้างหัวที่ต้นเล็กๆ ต้นเมื่อกี้มันขุดดูลำบาก ผมก็มาขุดดูต้นใหม่ครับ แต่มันก็ต้นเล็ก ๆ เหมือนกัน โครงสร้างหัวเขาก็ถือว่ามาดีนะครับ เนี่ยหัวใหญ่นะ ล่างๆเนี่ยหัวใหญ่นะครับ เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7ก็จะประมาณ10หัวนี่แหละครับ โครงสร้างเขามาดีทุกต้นเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเดินนับเนาะ ว่า ทั้งหมด1ไร่กว่าๆเนี่ยไร่หน่อยๆเนี่ยเราจะ คัดต้นที่สมบูรณ์อ่ะ ได้ถึงสัก500ต้นหรือ700ต้นหรือเปล่าถ้าเกินอ่ะ เราก็จะประเมิน ขั้นต่ำของน้ำหนักมันไว้คร่าวๆได้เนาะ แต่นี่คือเง่าที่ไม่ค่อย ใหญ่มากเนาะ แต่ก็อยู่ในโซนที่สมบูรณ์ มันอายุ5เดือนโครงสร้าง เดี๋ยวเขาโดนฝนไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเขาก็มีการขยายหัวเพิ่มขึ้นหรือหัวยาวขึ้น เพราะตอนนี้เขาผ่าแล้งมาตั้ง2เดือนกว่าแล้วเพิ่งจะโดนฝนนิดๆหน่อยๆยังไงผมก็ต้อง ติดตามเรื่อยๆดูแลเรื่อยๆครับ เพื่อให้เขา มีหัวที่สมบูรณ์ มีแป้งที่ ได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงเพื่อจะส่งไปที่ โรงแป้งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ให้โชว์อีกแล้วครับตอนนี้ก็จะมีแต่หัวมันสำปะหลังที่เราต้องขุดโชว์และ เดือนต่อเดือนเนาะว่าเขามีการเจริญเติบโตที่ดีไหม เราจะแก้ปัญหาตรงไหนเพิ่มปุ๋ยตัวไหนบ้าง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ